เลขที่ออก แปด
เออเออตัวแรกถูกแล้ว
ห้า
ยาฮูตัวสองมันต้องงี้สิวะแม่นแม่นสามตัวตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เก้า
เฮ้ยเฮ้ยรางวัลที่หนึ่งฉัน
เป็นอะไรฮะ
เอ้าไม่ดูหวยดิ ใครอะ
หมอแปนเองหมอแปนแม่นมัว
เหม็นม่วงดีกว่า
ชอบหยอกหมอ มาแบบนี้ก็ต้องโชว์ซะหน่อย
โอ้โห ทำอะไรไอ้บ้ายิ่งจนจนอยู่วิทยุพังหมดปักเข้ามาได้ไง
อ่าใจเย็นใจเย็นไหนค่อยๆเล่าสิเกิดอะไรขึ้น
ก็ฉันอยากดูรวยนะสิอยากถูกหวยอยากรวยอยากสบายอยากซื้อทองมาใส่โชว์อ่ะให้มันดูรวยแบบคนรวยอ่ะและอีกอย่างถ้ารวยก็ไม่ต้องทำงานจะได้พักด้วย
คิดแต่พักคิดถึงคิดแคทแล้วถ้าอยากดูรวยไม่ต้องถูกหวยก็รวยได้
พูดไปเรื่อย
พูดจริงใช้ทองไง
ไอ้บ้าก็บอกอยู่ไม่มีตังค์ได้ตังค์ที่ไหนไปซื้อทอง
หมายถึงสีทองมงคลนี่ นี่เลยสีทองของไอศครีมคิดแคทโกลแท่งนี้
โอ้ แค่ถือก็ดูรวยแล้วไปซื้อมาถือท่วงตัวเลยดีไหม
ไม่ให้ซื้อมาถือให้ซื้อมากิน
อร่อยมาก
โอ้โหดูรวยแล้วเนี่ยรักโลกด้วยนะ
ทำไมหรือ
ก็ซองเขาเนี่ยทำมาจากกระดาษรีไซเคิลได้ด้วย
ไอศครีมคิดแคทโกลดูแพงแถมอร่อยมาก
จริง เพราะอะไรเพราะอะไรไอศครีมคิดแคทโก
ไอศครีมคิดแคทโก
อร่อยมากและเราจะพบกันนะครับในอีกหนึ่งร้อยแปดสิบคลิปต่อจากนี้ไปอีกข้างหน้าครับขอบคุณครับ
อร่อยมาก ที่นี่ผมอยู่ในกองถ่ายเฮ้ยพี่เฮ้ยกล้องเต็มเลยเฮ้ยคุณเป็นใครอะ